โอ้ เข้าโคกหาเห็ดก่อนมาเนี่ย หาได้เห็ดไปแกง จักสิมีบ่มีบ่เนี่ย จักสิออกบ่ออกว่าเห็ดก็ได้ ไป หาเห็ดบ้านนี่ เข้าโคกไป เห็นแตะควายเข้ามาหา บัดเจ้าของมาหาเลย บ่เห็นบ่มี เอาหาไปเรื่อยๆ น้ำเหยียบน้ำ มาเด้อเข้าโคกหาเห็ดนำกันเด้อ เหม็นหยังวะ เหม็นหึงหึงอยู่นี่ เหม็นคือเหม็นฉี่นี่ อ้าว ว่าเขาไปฉี่ไว้แถวนี้ดิ โอ้ย เหยียบฉี่แล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย นี่มันช่วยเลย มาหาเห็ด แต่มาเหยียบฉี่ เฮ้ย เบิ่งดูกองบักใหญ่มันแหละ โอ้ยสวยแล้วครับบัดนี้ มาหาเห็ดแล้วมาเหยียบขี้ ดวงบ่ดีดวงบ่ดีโอ้ เหม็นกับเหม็นเบื่อ ขี้เดียด ตาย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  เออ มีเทั้งตอนบักพริก มีเทั้งตอนบักฮุง โอ้ย ขี่ผู้ใดเนาะ มาเอาเด้อนี่ขี่ผู้ใดนี่มาเอาไปเมียนไปทิ่มเด้อนี่ มาขี่คนเหยียบเนี่ย ผู้ใดมา หาเห็ดก้อนนี่มาเอาเด้อนี่ บ่ไหวบ่ไหว เบื่อ ขี้เดียด เหยียบเต็มเต็มตีนเลย ฉลองรองเท้าบูทไหม ซื้อรองเท้าบูทไหมมามาฉลองเหยียบขี่เลย ไปก่อนพี่น้อง บ่ได้ดอกเห็ดมื้อนี่สวยแล้ว คนหลวงบ่ดีครับ มาหาเห็ดแต่ว่าเหยียบขี้ ไปก่อน บอกมาขี้เดียด